เทรดทองยากกว่าคู่เงินจริงเหรอ ทำไมบางคนเทรดได้ ทำไมบางคนเทรดไม่ได้ การเทรดทองมันไม่เหมือนกับการเทรดคู่เงินตรงไหน ซึ่งหลายๆคนเนี่ยกำลังหาคำตอบอยู่ และที่คอร์สนี้เต้ยมีคำตอบ บอกเลยว่าคอร์สทองคำของเต้ยนะคะ เต้ยแกะทุกกระบวนการในการเทรดทุก checklist ที่เต้ยใช้เข้าเทรดที่สามารถทำเงินแบบที่ทุกคนเห็น เอามาไว้อยู่ในนี้ทั้งหมดเลย ถ้าหากว่าวันนี้ทุกคนบอกว่าอยากเทรดทองคำให้ได้ผลลัพธ์แบบนี้เหมือนกัน สามารถเข้ามาเจอกันในคอร์สนี้ได้ และคุณก็จะมี checklist ในการเข้าเทรดทองคำแบบที่เต้ยมี และแน่นอนผลลัพธ์ตอนนี้มีให้ทุกคนได้เห็นแล้ว ถ้าคุณได้รู้ว่า checklist ที่เต้ยใช้เทรดทองคำมีอะไรบ้าง และการลงทุนในความรู้ครั้งนี้จะทำให้เราสามารถทำกำไรได้อย่างไร้ขีดจำกัดจริงๆ แล้วพบกันที่คอร์สทองคำนะคะ